ละหมาดอีดที่สนาม ซอฮ์ไหม ละหมาดอีดที่สนาม จะอีดิลฟิตรีหรืออีดิลอัฎฮาก็ตามเขาถามว่าละหมาดอีดที่สนามซอฮ์ไหม พี่น้องครับ ถ้าเราดูในยุครอซูลุลลอฮ์ละหมาดอีดอีดิลฟิตรีอีดิลอัฎฮาส่วนใหญ่ ละหมาดสนาม แต่อุลามะมุจตะฮิดมุตลอกอิหม่ามชาฟิอี ถามว่าแกเจอไหมหะดีษที่รอซูลุลลอฮ์ละหมาดสนามแกเจอก่อนเราพันกว่าปีและแกเข้าใจดีหะดีษนั้น แกลึกซึ้งดี เพราะคนระดับจำหะดีษเป็นล้าน เขาจำนะไม่ใช่เขามาเจอเหมือนพวกสมัยนี้ที่ซื้อหนังสือมาอ่านเองนะไม่ใช่นะ เมื่ออิหม่ามชาฟีอีเจอ หาประมวลต่างๆเหตุผลกลต่างๆที่รอซูลุลลอฮ์ละหมาดสนาม อิหม่ามชาฟีอีก็ฟัตวาถ้ามัสยิดเต็ม ละหมาดสนามอัฟดอลกว่ามัสยิด แต่ถ้าในมัสยิดจุละหมาดที่มัสยิดได้ผลบุญมากกว่าละหมาดสนาม นี่คำพูดอิหม่ามชาฟีอีนะไม่ใช่ผมพูดเองนะ แต่ถ้าท่านอาเกดะห์มุญัสซิมะห์อัลลอฮ์มีสองตาประทับบนบัลลังก์เท้าเหยียบอยู่ในนรก ต่อท่านไปละหมาดในบัยตุลลอฮ์ละหมาดนั้นก็ใช้ไม่ได้ไม่ซอ เข้าใจนะครับ เพราะวิชาฟิกจะซอจะต้องมาพื้นฐานอาเกดะห์ที่ถูกต้อง ไม่ใช่สวยหรูเฉพาะฟิก แต่อาเกดะห์ ไม่รู้เรื่องอาเกดะห์ผิดพลาด ละหมาดนั้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ไม่ได้ไม่ใช่คีลาฟอุลามะนะสี่มัซฮับฮุกมไม่ซออิบาดัตนะ ฉะนั้นถ้าอาเกดะห์ซอ ละหมาดในมัสยิดดีกว่าละหมาดสนามถ้ามัสยิดคนจุ ถ้าไม่จุ ละหมาดสนามดีกว่าละหมาดมัสยิด แต่ความเป็นจริงบ้านเรา จุอยู่แล้วมัสยิด แต่นี่แกล้งจะไปละหมาดที่สนาม แกล้ง ทางที่กลุ่มวะฮาบียะห์แต่ละมุเกม 4-5 คนหรอแล้วจะไม่จุหรือ แต่นั้นน่ะมันไปโปรโมทคนข้ามอำเภอต่างหมู่บ้านมารวมตัวกัน รวมไปตะกี่ร้อยคนกี่พันคนอาเกดะห์มุญัสซิมะห์ไม่ซอกสักคนหนึ่งอิบาดัตนะใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ทั้งสี่มัซฮับอย่างที่กิตาบซาบีลุลมุฮตาดีบอก ยูซุแรกหน้า 213 อ่านตั้งแต่ชาฮดาหน้า 212 จะชัดเจนกว่า ไปเรียนจุดนั้นไปหาคนรู้ให้เขาอธิบาย ฉะนั้นชัดเจนนะครับ ในแง่ละหมาดอีดที่สนาม ซอฮ์ไหมไอเรื่องซอฮ์มันซอฮ์ แต่ถ้าอาเกดะห์พิลึกพิลั่นอาเกดะห์แบบยะฮูดี อย่าว่าแต่ละหมาดสนามหรือในมัสยิดต่อละหมาดในกะบะห์ก็ไม่ซอฮ์ ถ้าอาเกดะห์พระองค์ประทับอยู่บนบัลลังก์ให้ที่กับอัลลอฮ์ให้ทิศกับพระองค์อาเกดะห์ไม่ซอฮ์อิบาดัตทุกอิบาดัตก็ใช้ไม่ได้ <coughs> แชร์ให้เยอะนะครับพี่น้อง ได้ปกป้อง ได้ให้ความกระจ่างแก่คนอาวาม เพราะหลายคนถูกหลอกด้วยลัทธิเหล่านี้ และน่าอนาถบางคนถูกหลอกด้วยคนยังสามัญดอกนี้ แต่นักบ้าน้ำลายมันพูดเก่งอ่ะ ทางที่อ่านกิตาบไม่เป็นที่ แต่พูดในน้ำลายไฟดับนั่นแหละถ้าพูดตอนหน้าลิง ลิงยื่นกล้วยให้เลยแหละ พวกนี้มันพูดเก่ง แต่วิชาการนั้นนะถ้าสายวะฮบีไม่ใช่นักวิชาการ เป็นนักการถ หยิบตรงนู้นมานิดหยิบตรงนั้นมาหน่อย